อะไรยังไงแย่งตำแหน่งกับโมนาสล็อตสนดึงมาเรนเสริมเกมรุกริมเส้นในครั้งนี้ อะไรยังไงไม่สนจะย้ายทีมโจโกเมสขอมุ่งมั่นกับลิเวอร์พูลลุยในช่วงซีซั่นใหม่นะ อะไรยังไงวิเคราะห์เกมซะหน่อยที่แมนยูปะทะกับทางลิเวอร์พูลปรีสั้นแดงเดือดที่สหรัฐอเมริกามีอะไรต้องปรับแก้กันบ้างในครั้งนี้ อะไรยังไงแบชลี่เปลี่ยนร่างอดีตแข้งลิเวอร์พูลยกนิ้วแกร่งขึ้นชัดเจนขึ้นนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของ Crack Offside รายงานข่าวเลยนะว่าอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ของลิเวอร์พูลให้ความสนใจในการดึงตัวดอนเยลมาเรนมาเล่นแนวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเสมอนี้โดยลิเวอร์พูลที่ยังไม่เสริมทัพใครเลยนับตั้งแต่ที่สล็อตเข้ามาคุมทีมกำลังจดๆจ้องๆนะฮะที่จะเสริมแนวรุกก็คือมาเรนซึ่งก็ไม่ใช่นักเตะหน้าใหม่ในลิสต์เลยเพราะก่อนหน้านี้ดาวเตะรายนี้ก็เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมานานแล้วทางนี้มาเรนถนัดที่จะเล่นเป็นตัวริมเส้นทางฝั่งขวาซึ่งทางสล็อตเองก็มองว่าการเสริมทัพของแข้งรายนี้จะมาช่วยยกระดับเกมรุกที่ทุกวันนี้มีเพียงแค่ Mohamed Salah เท่านั้นที่ยึดครองตำแหน่งดังกล่าวได้แบบไร้คู่แข่งแบบชิงตำแหน่งเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของมาเล่นมีเงื่อนไขในการเซ็นสัญญาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์โดยทางด้านของอาร์เซนอลเองก็ให้ความสนใจดาวเตะรายนี้ในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันนะ เอาละยังไงมีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าโจโกเมสกองหลังของลิเวอร์พูลแสดงความมุ่งมั่นที่จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้กันต่อไปโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโจโกเมสกองหลังของลิเวอร์พูลเองนั้นได้เข้ากับการรายงานตัวที่ศูนย์ฝึกเอ็กซ่าพร้อมกับทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์โคดี้กักโปเทนเนสเตอร์อาโนและก็บริดิอาสและก็ดาร์วิน นูนเญซซึ่งทางโกเมสกลับมารายงานตัวพร้อมกับมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมโดยมีนิวคาสเซิลเป็นทีมที่สนใจในตัวของเขาเป็นอย่างมากและทีมสาริกาดงก็ได้เตรียมทุ่มเงินจำนวน 45 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมเพื่อจะแลกกับดีลในการปล่อยแอนโทนีการ์ดอนย้ายสลับขั้วซบกับทางด้านของทีมหงแดงลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวจำนวน 75 ล้านปอนด์ล่าสุดทางพอลจอยส์นักข่าวของ The Times ระบุเลยนะว่าโจโกเมสยังคงมุ่งมั่นที่อยู่ค้าแข้งกับลิเวอร์พูลต่อไปและโฟกัสกับการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของอาร์เน่ สล็อตกุนซือคนใหม่ของทางทีมจากการรายงานข่าวของพอลจอยอธิบายเลยนะว่าการเจรจายังไม่เคยไปถึงจุดทางที่ทางด้านของโกเมสได้พูดคุยกับทางทีมที่สนใจในครั้งนี้เอาไว้เลยนะ หาได้ยังไงศึกแดงเดือดในช่วงทัวร์ปริสั้นของทั้งสองทีมในอเมริกาจบลงด้วยการที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-0 สังเวยด้วยอาการบาดเจ็บของนักเตะที่ตอกย้ำปัญหาของเอริก เทนฮากเข้าไปอีกครั้งในขณะที่ผู้เล่นดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยุคอาร์เน่ สล็อตหลายคนได้รับโอกาสในการลงเล่นและก็ทำผลงานได้ดีเกมนี้แมนยู ทำผลงานไม่ค่อยดีนักในแง่ของการจบสกอร์ใช้โอกาสเปลืองบ่อยครั้งเป็นสิ่งที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องปรับปรุงแก้ไขในเกมช่วงปรีซั่นนัดสุดท้ายโดยการทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเต็มไปด้วยแง่บวกหลังจากที่การต่อสัญญาของเทนฮากและก็เสริมทีมงานของผู้ช่วยเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงและความเชื่อที่ว่าทีมจะมีความพร้อมที่ดีขึ้นก่อนที่ฤดูกาลใหม่แต่เกมแดงเดือดในครั้งนี้อาจทำให้เป็นแฟนปีศาจแดงผิดหวังที่พ่ายแพ้ย่อยยับให้กับคู่อริตลอดกาลอย่างทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลไปถึง 3-0 แต่หากมองในแง่ดีเราได้เห็นความมุ่งมั่นของนักเตะอาทิเช่นมาคาแรชฟอร์ดที่เกือบทำประตูแต่ยิงเฉียดเสาออกไปแต่ในรายของคาซิเมโร่นั้นดูจะทำได้ไม่ค่อยดีนักอีกทั้งจาดอนซันโชและก็แอนโทนีก็มีส่วนร่วมน้อยในช่วงท้ายขณะที่สกอตแม็กโทมิเน่ก็พลาดโอกาสทองในช่วงครึ่งหลังในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ โดยช่วงเริ่มต้นฤดูกาลของแมนยูจะไม่มีนักเตะอย่างทางด้านของรัสซุสฮอยลุนความกดดันจึงตกไปอยู่ที่โจชัวเซอร์ซีกองหน้าคนใหม่ที่จะมาเล่นร่วมกับแรชฟอร์ดและก็บรูโน่ ฟอร์นันเดสในแผงหลังเกมนี้เขาจะใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนตัวหลักนะฮะและก็เลือกที่จะเปลี่ยนจอห์นนี่อีแวนและก็บรินเดเลิฟในช่วงพักครึ่งแถมช่วงท้ายเกมพวกเขาจ้องสังเวยบันบิสก้าไปด้วยอาการบาดเจ็บหลังจากที่แมนเชสเตอร์เด็ดนะฮะพ่ายต่อแท้ต่อทางลิเวอร์พูลไป 3-0 ในนัดช่วงปรีซั่นซึ่งเทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทีมของเขาจำเป็นจะต้องมีความเฉียบคมในครั้งนี้มากกว่านี้โดยในรายของบริซันโด มาร์ติเนส บรุกชอและก็ดิโก้ ดาโรดจะกลับมาร่วมทีมที่แคริงตันในช่วงสัปดาห์หน้าเพื่อเตรียมตัวในสู้ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนจะเปิดพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ โดยทางด้านของลิเวอร์พูลของเราพวกเขาชนะ 3 นัดที่อุ่นเครื่องกับทีมจากลีกสูงสุดของประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทั้งอาร์เซนอลแมนยูและก็เรอัลเบติสหลังจากนี้ไปอาร์เน่ สล็อตและก็ผู้ในการฝ่ายการกีฬาอย่างริชาร์ด ฮุกจะต้องเดินหน้าเรื่องการขอซื้อขายว่าจะเป็นและก็จะปล่อยใครออกไปและจะเสริมใครเข้ามาดีหลังจากที่เห็นฟอร์มในช่วงปรีซั่นแล้วโดยโจโกเมสและก็เชฟฟันเดอร์เบิร์กต่างก็มีข่าวที่จะถูกปล่อยออกไปจากทางทีมหากได้ราคาที่เหมาะสมแถมผลงาน2ประตูในช่วง2เกมของฟาบิโอ คาร์มันโยในช่วงปรีซั่นนั้นถือว่าทำได้ดีน่าจะทำให้เขามีโอกาสเป็น ขุมกำลังบริษัทฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนต้องการมากที่สุดก็คือการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ลิเวอร์พูลมีข่าวความสนใจในตัวของแอนโทนี การาดอนก่อนหน้านี้แต่ว่าดีลนั้นล่มไปซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าจะกลับไปให้ความสนใจกันอีกครั้งหรือไม่หลังจากที่ปรีซั่นจบลงไปอีกทั้งตำแหน่งกองกลางที่หรือว่าแผงหลังหรืออาจจะต้องเริ่มตัวหาตัวแทนของเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่เริ่มโรยรากันอีกครั้ง อะไรยังไงแกรี่แม็กอลิสเตอร์อดีตกองกลางของทีมลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจเลยนะว่าคอนเนอร์แบชลีย์จะดังระเบิดในช่วงซีซั่นหน้าหลังเห็นแบ็คขวาดาวรุ่งที่มีรูปร่างบึกบึนมากขึ้นนะซึ่งแบชลีย์ประกันหลังเด็กปั้นของแอนฟิลด์ผงาดขึ้นมาเป็นขุนพลของทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวเมื่อช่วงซีซั่นก่อนภายใต้การคุมทีมของเจเกนครอปอดีตกุนซือชาวเมืองเบียร์โดยฟูลแบ็กทีมชาติไอร์แลนด์เหนือสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจหลังมีส่วนลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องตลอด 3 นัดที่เมืองแยงกี้แม็กอลิสเตอร์อดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ก็ได้แสดงความมั่นใจบอกว่าแบชลีย์จะสร้างชื่อได้มากขึ้นไปอีกในช่วงซีซั่นหน้าในยุคของอาร์เน่ สล็อตหลังได้เห็นสภาพร่างกายของเขาที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนเขามองดูที่มีความแตกต่างไปจากเดิมเป็นอย่างมากเขามีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นเขามองดูแข็งแกร่งและก็รวดเร็วขึ้นบิ๊กแม็กได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของหงแดงลิเวอร์พูลส่วนด้านแบตเตอรี่เองระบุเช่นกันนะว่าเขาเน้นหนักในการเสริมสร้างความกล้ามเนื้อช่วงที่บินไปทัวร์อเมริกากับสโมสรผมคิดว่าคุณต้องมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นเมื่อคุณมีอายุมากขึ้นและผมพยายามทำในสิ่งนี้หลังจบซีซั่นผมเข้ายิมบ่อยมากเพราะผมต้องการฟื้นฟูร่างกายเช่นเดียวกันผมรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นและก็ฟิตขึ้นนะสำหรับผมแล้วผมอยากจะปลอดจากอาการบาดเจ็บผมอยากจะทำให้แน่ใจนะว่าผมฟิตเท่าที่ผมจะฟิตได้เพื่อที่ผมจะได้ไม่บาดเจ็บเพราะว่าปีก่อนผมบาดเจ็บสิ่งที่ผมโฟกัสเป็นหลักก็คือการปลอดจากอาการบาดเจ็บทำให้ตนเองนั้นฟิตและก็พร้อมสำหรับช่วงซีซั่นหน้าอย่างไรก็ตามแม้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตลอด3นัดของเกมอุ่นเครื่อง แต่คาดการณ์กันว่าแบตเตอรี่นั้นไม่น่าจะยึดตำแหน่งเอาไว้ได้ในเกมออกสตาร์ทในช่วงซีซั่นที่บู๊กับอีสวิททาวน์วันที่ 18 สิงหาคมหลังจากที่เทนนิสเดอร์อาร์โนพร้อมกลับมาลงสนามในครั้งนี้ อาร์ยังไงเดอะไทม์รายงานข่าวนะว่าโจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลไม่สนใจเรื่องการย้ายทีมและก็มุ่งมั่นที่จะลุยซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าหงแดงพิจารณาเรื่องการปล่อยนะครับไว้จะไปรายนี้ออกจากทางทีมไปเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นตัวหลักในทีมที่มีเฟอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมา โกนาเต้รวมไปถึงจาเดลคอนซาที่ก้าวขึ้นมาและก็ทำได้ดีรวมไปถึงแนทฟิลิปและก็เชฟฟันเดอร์เบิร์กโดยนิวคาสเซิลตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจในขณะที่ลิเวอร์พูลพร้อมใส่ไว้เป็นหนึ่งในข้อเสนอในการขอซื้อแอนโทนี การาดอนในขณะที่แอสตันวิลล่า เวสต์แฮม เบรนท์ฟอร์ด และก็คริสตัลพาเลซนั้นที่สนใจในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามสื่อแดงผู้ดีระบุเลยนะว่าโกเมสไม่สนใจที่จะย้ายออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และมุ่งมั่นที่จะลุยซีซั่นใหม่กับสโมสรโดยหวังจะเอาชนะใจอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่หงแดงคนใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ